โทรหาพยาบาลแม่มา
มาแม่เฒ่าแล้ว
ฮัลโหลพยาบาลแม่มารักษาเลยนะ
ผมก็บ่มี
ค่ะ ได้ค่ะ รอรถมาอยู่นะคะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ตืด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 พยาบาลคุณแม่วางสายแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
ลงมา
ลงมา อ่ะ ลงมาแล้วค่ะ
โอเค มารักษามันหน่อย
แล้วก็ชฎาอย่าจับน้องนะคะ แม่ก็เสกมนต์จึงเพียง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งให้น้องนอนพักผ่อนก่อนนะคะ สักสองชั่วโมง จากนั้นให้น้องกินยานะคะ กินข้าวสักก่อนแล้วก็
ปีกายนั่งคุยกับหมอพระมา
กินยาตาม แล้วน้องก็จะฟื้นขึ้นมาเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในระหว่างนี้
ส่วนเพิ่น เพิ่นเอิ้น
ให้คุณหมอชฎานะคะไปกินข้าวได้นะคะ
มาปีนี้เพิ่นบ่เอิ้น เพิ่นเลยว่าว่า
เดี๋ยวพยาบาลแม่จะเฝ้าคนป่วยเองนะคะ
เรียกเรียก มึงสังเกตเบิ่งอีสมอนมันถึกมันกับลูกมันนะเฮาคือหมาหัวเน่า
โอเคนะคะ
เออว่ะ ตอนบ่ถึกมันกับลูกมันส่วนกันไปเข้ากินน้ำเม็ด